น้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอนอร่อยอร่อยครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอน คั้นสดสดกินสดสดอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอนครับ ขอบคุณครับ thank you thank you โอเค เยี่ยมมากโอเคโอเคขอบคุณครับ thank you เยี่ยมเยี่ยม มาแล้วครับนักท่องเที่ยวของเรามาแวะชิมอ้อยมิกซ์เลมอนรับประกันความอร่อยครับ หอมอร่อยชื่นใจครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอน คั้นสดสดกินกันสดสด อร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอน
เขาอยากได้อันนี้พ่ออ่ะ ที่ TikTok หรืออะไรก็ได้ที่พ่อทำ
TikTok เหรอ หอมอร่อยชื่นใจครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอนครับ อร่อยมาก <laughs> Delicious delicious น้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอนสุดยอดของความอร่อยครับ สดสดใหม่ๆครับคั้นสดสดกินกันสดสดเลย อร่อยไหม Delicious <laughs> โอเคโอเค น้ำอ้อย
มะนาวน้ำอ้อยมะนาว
น้ำอ้อยมิกซ์เลมอน อันนี้เป็นเลมอน วันนี้ลูกค้านักท่องเที่ยวนะครับมาได้ชิมน้ำอ้อยมิกซ์เลมอนชื่นชอบมากเลย มายืนชมกระบวนการการผลิตน้ำอ้อยสดกันครับว่าผลิตยังไงมันถึงได้อร่อยเหลือเกิน <laughs> ดูครับก็นี่เป็นลูกค้าผมเต็มเลยนี่ มายืนชมบรรยากาศของการคั้นน้ำอ้อยสดครับอ้อยตึ๋งสดที่ตลาดถนนคนเดินครับ ถนนคนเดินซอกกราวบุรีรัมย์ แหลกละเอียด อร่อยมากครับ อร่อยมากน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอนครับ คั้นสดสดกินสดสดอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำอ้อยสดมิกซ์เลมอน ขอบคุณครับ ไปกันแล้วเดินเที่ยวต่อแล้วครับ